น้องไทยเห็นยังนี่น่ะเข้ามาสมดอกไม้โอ้ช่วยด้วยีจับแล้วนะหน้าวรีได้เออบ้านน้ำมันบ่มีหมดนะบ่มีค่อยค่อยคิดว่าดอกกะเจียวค่ายว่าอยากเอาไปลวกกินอยู่ฮะเอาไปลวกกินก็ได้บ่มันบ่เป็นดอกกระเจียวได้นี่น่ะดอกกระเจียวตรงไปเลยไหนจะไปจับดิไปจับของกันดิตรงไปเลยไม้ตรงไปหม่งข้าวจ่อโรลล่าจ่อโรลหนึ่งคือคือ อันนี้นะมันเป็นดอกปทุมมาเขาบอกนะกว่าจะไอ้ถามไอ้คนไทยเพิ่นนะเพิ่นว่าดอกปทุมมาคล้ายๆว่าถ้าภาคอีสานก็เหมือนเหมือนดอกกระเจียวคล้ายๆว่าเหมือนดอกกระเจียวนะคือดอกกระเจียวอยู่อยู่บ้านน้องก็มีบ่ดอกกระเจียวมันเป็นสีหยังดอกกระเจียวเป็นสีขาวเป็นสีขาวเนี่ยสีขาวกับสีอ่ะแบบนี้แหละ มันจะไปจับของคนนี้ทางละนั่งกองสองเออเพิ่นเพิ่นเข่าวมาเพิ่นเพิ่นมาเห็นเนาะบ่เคยเห็นเด้วทุกคนบ่เคยเห็นดอกกระเจียวอยู่ในเมืองเนาะเจียวสีงามขนาดนี้อยู่ในกลางเมืองกลุ่มเลยทุกคนท้งแรกในชีวิตเลยมาส่วนตัวจับเลยเป็นห้าหกเสื่อวแล้วเขอโทษเด้อไปไปออกมากมากมะ โอ <So S 1> ้ยจะนาีันว่าบรนอกเขากุ้งแล้วอันนี้อ้เากับบันนอกอันนี้เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอเยีดเหยียบเลยนี่จะได้ไม่ไกลคลายดอกคิวรีฟเลยเนาะเอาไปแก่งสนม้าอยู่แ้นางนะแม่นบอกดอกกระเจียวนี่แกงแกงเฮ็ดนางนึงกินดอกกระเจียวเฮ็ดอะไรกิน เดียวเอาไปลวกกินกับปุนกะปุนปลาปุนกบอ๋อไปลวกกินเอาไปลวกหรือว่าเอาไปนึ่งแกงแกงสนามไม้นี่ได้บ่บ่เคยดอกกระเจียวแกงสนามไม้ได้บปล่าโบได้แกงซีเฮ็ดแกงซีเห็ดแกงซเห็ดเคาะอ๋อเอาไปตุ๋นยำมีอย่างดอกกระเจียวทุบยำเอาไปลวกกินกับปุนปลาน้องน้องมันกำตื่นเต้นพี่น้องปกติเคยอยู่เคยเห็นแต่ในในอยู่ในป่าเนาะ แต่บ้านเฮามีบ่สีนี่บ่มีนะอันนี้กินบ่ได้เลยน้องละไอ้กินบ่ได้เด้กินแล้วมันไปโรงพยาบาลทันทีแล้วได้กินเ่คืออะไคือเป็นใสแบบว่าคล้ายๆเหมือนว่าพัน์ส่พันธุ์เดียวกันเนาะแต่คนละชนิดแต่ว่าอแต่ว่าตัวนี้แต่ว่าตัวนี้จะดอกใหญ่กว่าเนาะดอกใหญ่กว่าคนละสีคนละสีสีนี้จะมีปะ มานน่ามีซิ่นีก่ก็มีมีดอกกระเจียวสิเด็ดแต่ว่ามันเปเป็นอ่าหยิบน้อยๆอยนะ่ะจะไปจับพวกกระแตนองลาขนาดจุกๆนี่ยังคือดอกกระเจียวนะแล้วก็ดอกกระเจียวนะมึงแน่นี่จุกจมน้อยๆน,นี่ยังเป็นคือดอกกระเจียวเนะออเขา้เขาๆไปแกงในรุ่นนี้บ่หน้านะเขาไปนึ่งนะรุ่นนี้แม่รุ่นนี้นี่แซ่บ อแบบมัต้องแก้ไอ่อนแก่ไอ้รุ uh, ่นนี้ได้ใส่รุ่นนี้เอาไปให้ในเด็กินนึงรุ่นนี้คือมันเท่าแล้วอ๋อก็คือก็เอาไปลวกคือกันแต่มันบดแซ่บอันนี้มันกินบอด้ได้จะไปลวกได้อย่าไปจับของเพื่อนได้มากินเลยใส่ดอกกระเจียวเราพอบ่ามันเป็นอะไรมันแซ่บบุดอกกระเจียวเด็ดเลยหอมเลยหอมอันนี้ไอ้โบเคยกินนี่ใส่ดอกกระเจียวหอมแซ่บแล้วก็แบบแบบมันแซ่บอันนี้น่าจะกินบัเป็นเนาะ อาจจะกินโมเป็นเนาะอันนี้กินโมเป็นน,น,นี่น่าจะกินโมเป็นนะี่ย <c oughs> ละกินโบได้ของเนบะื่อโมเป็นกินโมเป็นเขากินมันเป็นเว <c oughs> ้ยแหละกินแต่คนน่ะสิโมเป็นนะคนแล้วสิตายก่อนนะกินกินเยอะแต่มันกินโบได้เนาะเบ <c oughs> ื่อแล้วถ้ากินได้นี่ยไข้สิขอจากนี่ทุ่งหนึ่งนีไ่ได้ทุ่งเลยได้ทุกคนขอจากทุ่งหนึ่งได้โบเสิเอามือลวกกินน่าอามือดีเลย น้องสาวเคนเนอยากเอาดอกกระเจียวนี่เออดอกปฐุมมาเพื่อน้องคนว่าดอกกระเจียวเนาะเพื่อนอเพขนบอกว่าเป็นสายพันธุ์เดียวกับดอกกระเจียวไม่เห็นครั้งแรกดอกกระเจียวคือมาหุ่งงามแท้วะอยากเพื่อนที่เอ็นให้เอาเอามือลว้วงขึ้นมาบ้างหางกว้างยาวยี่เดีุวนะโอ้บอกมันจะมีจุดนี้จุดเดียวนะพี่น้องหลายจุดเนาะหลายจุด บำมีดเคยกินบัดอกกระเจี๊ยบนะดอกกระเจี๊ยบบ้านนะมันเคยกินแบบอันนี้ได้เห็นบัวแบบนี้เคยเห็นไหมไมถึงอยู่บ้าน้าบ่อือบัวหน้าบัวมีดบ้านน้าดอกเงีดอกน้อยกว่านี้อ๋อดอกน้อยกว่านี้แต่ว่าซี่นี้ก็มีบัซซี่นี้ก็มีกินได้บ่อยู่บ้าน้ากินได้แต่บุญอย่างนี้บุญบัวกินได้บ่หน่าอันนี้สมมติว่าบำมีดไปกินกล้ากินบัวมีดพวกกล้าเลยเนาะพวกเครื่องเนาะนอนมันเกิดขื้อะไรใครย้อยพี่น้องเนาะ คลิปนี้พ่อก็อยู่ในเต็นท์นั่นนาจะจอๆน้องคนไหนเนาะอยู่น้ำผู้สาวเนี่ยจางซีมีวิวเนี่ยตัวคนคิดว่าเป็นอะไรเนาะผู้ใดสามารถเข้าไปติดตามได้รับชมได้ได้เป็นทางเด้อยสองน้องทองไทยเนาะคือแม่เลี้ยงเดียวชาแนลนะอออันนี้ก็บอมิดอินดี้นะบอมิดคนอินดี้สามารถเข้าไปติดตามรับชมพนได้พี่อนเนาะนั่งคือรู้ละแสดงบะรยากาศที่นี่กภาพบรรยากาศเนะภาพบรรยากาศที่ บัจจะได้เห็นบัจจะได้สัมผัสเนาะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างพี่นะ้องเนาะที่บอกได้เลยว่าสุดยอดเนาะในความสวยงามพี่น้องในความสวยงามที่บัจจะได้เห็นบัจจะได้ชมเนาะพี่น้องเห็นบะ่เนาะนี่คือความเจริญของประเทศไทยพี่นะ้อนงะมีไก่ด้วยนะพี่น,ะนะในใ้องเนาะเป็นไก่ยังไงไก่ต๊อกวะ ถ้าเป็นบาน้าะมูมนใกล้ป่าสีแดงสกมีลมนกล้ป่าที่มีสีขาวใก,ใกล้อย่างเงแต่ถ้าช่วงกลยก็ได้ช่วงปลากระตี้ยนี่ไกะตกกตกกรก่อกเน,น้อโอ้โหผมคนเลียงยูฟนบอว่ามันมีแต่แนมหาอยู่มีฟาร์มม,มันเนมี่มใ้มาดูแลวะนก็น่าจะมีแหละมีเจ้านาทีแล้วมาดูแล จะทีนาะีาช่วงดประกาศจะปิดไปใช่ไหมการกลับไปจะปิไป้องกัตตาป่าบเฝ้ามันกี้ซิมี so ่รักเพราะว่ามีกุญแจอ้อมอยู่แล้วเพรก็ปิด <throat> อยู่แล้วนจะมีนี่น่นือเป้ี่คือาพบรรยากาศพี่น้องสำหรับวันนี้บรรยักษสิวหละพี่และน้องพิการสวัสดีครับ